ซ้ำเอ้ากาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ปลากระจ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลาเพราะในคลองมีหอยปลาปู เออเดี๋ยวเราร้องพร้อมกันนะคนนี้ร้องให้ดังๆไปเลยนะนะพร้อมหนึ่งสองสามกาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลองเออแล้วก็ต่อ
มองกล้องหน่อยเร็วประมาณ เดี๋ยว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 ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนโอเค สวย
เป็ดอาบน้ำในคลอง ปลากระจ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปลาปูมีท่าไหมอ่ะกาบกาบกาบไง Baby Shark ร้องเป็นไหม เออ Baby Shark จืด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  Baby Shark จืดจืดจืด โอเคนะครับวันนี้เดี๋ยวพอใกล้จะถึงปุ๊บเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะมีน้ำมาให้น้องๆทานกันแต่ตอนนี้นะครับเก็บไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าเดี๋ยวทานน้ำไปเยอะเนี่ยนะครับน้องๆจะปวดอะไรเอ่ย ปวดชิ้นช่องใช่ไหมปวดฉี่ชี้ใช่ไหมนะพี่ก็เลยขออนุญาตเก็บไว้ก่อนนอกจากนี้แล้ววันนี้พี่ไม่ได้มาคนเดียว เออเห็นพี่ตรงกลางไหมลูก เห็นพี่ตรงกลางไหมลูก